วันนี้ แหวนเพชรฉันเอาผัวฉันคืนมา
ว้าว ว้าว triple kill นี่ เอาละค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับช่องของ Warkyrie อีกแล้ว วันนี้จะมาเล่น Kai'Sa AP Mid Lane เนาะ Mid Lane ตึงๆไปเลย ออกชิ้นแรกนะคะ เป็นชิ้นนี้เลย เอาไว้แบบหาเงิน <laughs> กลัวผลิตเงินไม่ทันก็ออกอันนี้ เออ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 เตอเตอตาดาดาตาดาตาดาตา
มึงร้องเพลงเสียงแบบนี้เหรอ
เอาสิ เอาสิ เดี๋ยวเหอะ โอ๊ย แม่ อีดอก ขอโทษค่ะ skill ไม่โดน โอ้ยยาคาริอยู่ไหน มา
I don't care Boston. I don't care USA. You know I care just my life.
มัน
ตีนไอ้ตัดไอ้เหี้ย
กูมาแล้วค่ะ กูมาแล้วค่ะ มึง warp มา มึงมั่นใจมึง warp มา อีดอก มันเอาของมากันกูเนี่ย
เท่เลย
อะไรยะ ตลกมาก เมื่อกี้ทั้งกูทั้งมันมันเมายาคุมกันทั้งคู่ อีดอก โอเค กลับบ้าน โอ้ยาคาริออกของแบบแทงเวอร์ อีดอก แล้วตัวเองเป็นตัวที่แบบมี damage อยู่แล้วอะ เอาสิ อีดอก เอาสิ มาสิ มา สวย เอาคาริมา อีดอก อีเด็กดอก มาทำไม ชิ้นแรกนะคะ เราจะออกเป็น Statikk Shiv The Music Life เนาะ
Wow.
เชก็เอาไว้เคลียร์ creep เนาะแล้วเราด้วยความที่ตัวเราเป็นทางเวทกายภาพเนาะก็สามารถใช้ด้วยกันได้ เพราะว่าชีโดน nerf มาเนาะก็ยังใช้ได้นะคะสำหรับ AD วายแฟดหนีเลย อีดอก แค่นี้ก็แฟดเลยเหรอ
ไม่มีวันความรักกันไม่ได้ใครเอาผัวกูฉันมา เอาผัวกูคืนมา ไม่มีวันความรักให้ไม่ได้
ตายหนึ่ง ตายสอง นี่แน่ เป็นไงล่ะ กูเลิศขนาดไหนอีดอกกูวาบละค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะ เราจะออกเป็นนาชอเลยเนาะเรายังไม่ขึ้น Mystic นะคะ นี่แล้วเราก็จะได้ skill E นะคะ นี่แล้วเราก็จะเป็นตัวแม่ W เอก มันจึ้งแบบนี้ล่ะ
มึงมาดูกู แล้วมึงมาทำได้หรือเปล่าไอ้เหี้ยไอ้ควายมึงมาดูกูแล้วมึงจำไว้แล้วมึงมาดูกูแล้วกูจะทำให้มึง
มันอีควาย มาเอาอะไร เราแรงอยู่แล้วนะคะ ชิ้นต่อไปเราจะออกเป็น Collector นะคะ พอเราออก Collector นะคะ เราก็จะได้ความหวานของ skill Q มา เป็นไงล่ะ จึ้งมา อันนี้ก็คือครบสูตร E W Q เลยนะคะ อุ้ยไม่โดนเวอร์อีดอก วาย จบ ตายเหอะ ตายเถอะลูก อุ้ย อะไรของมึงฮะ ว้าย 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 อีดอกกลับบ้าน คนอย่างฉันตายหนึ่งแค่นั้นล่ะ แอบเจ็บนะอีดอกแอบเจ็บนะ มาสิ โอเคค่ะ เราได้ collector แล้วชิ้นต่อไปนะคะ เราจะออกเป็นนี่เลย Shadow Flame นะคะ เพราะว่า Mystic ไว้ชิ้นสุดท้ายเลย มาแล้วแต่คนอื่นเนาะ บางคนเล่นสาย poke ก็อาจจะออกไว แต่เราเล่นสายนี้เรารู้สึกว่ามัน balance มาก แล้วมันทำให้แบบยืดหยุ่นมากกับทีม วาย
Oh my God, what is that?
ว้าย อีแก่ โอ้ยแล้วมาทุ่มอะไรกูอะไรอีสันดาน อุ้ยมันยังจะหลบอีก ตายซะอีดอก ของกู <laughs> อีดอก อีเหี้ยเมื่อกี้จินน่ะเป็นของกู กลับบ้านค่ะทุกคน อ้าว อีดอกเขาขึ้นรถไฟฟ้าได้แต่คือกูอ่ะไม่รู้ลืม ว่าเป็นมังกรเฮดเทคอีดอกโง่ นี่ของฉันค่ะเซตของฉันยายจริงหยุด ยายจริงหยุด อุ้ยอีอาคาริอะไรอ่ะ อีดอกเป็นไรอะ
กระจอก
เอาเลยลูก สวย กูกลับบ้านก่อนกูกลัว นี่นะคะออก Shadow Flame เลยชิ้นสุดท้ายนะคะเราจะเลือกเป็นลูเดนหรือว่ามงกุฎก็ได้เนาะถ้า safe ก็เอามงกุฎถ้าอยาก poke เรื่อยๆก็ลูเดนนะคะแต่เราจะออกเป็นมงกุฎละกันเนาะ กู tele มาทำไมอ่ะอีดอก tele มาอยู่ในดงตีนอีเหี้ย เอาสิ เอาสิ เอาเลย เอาเลย โอ้ยมันน่ากลัวมากทีมนู้นนะอุ้ย ไปละ1 เม็ด
พวกกระเทยตีอะไรกันนักหนาค่ะเลิกตีได้แล้วกลับไปนอนเถอะ
ก็แอบหนานะ ว้าว ว้าว triple kill ว้าวเลิศเซราฟีเลิศมาก โอ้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 เดี๋ยว นี่ว้ายแบบนี้สิเลิศ คนมันเจิ้งอะเนาะ อีหรอก เพนต้าไหม <laughs> อีดอก จึ้งอะไรขนาดนั้นนะแม่ <laughs> เราดูคลิปค่ะ อุ้ยขอบคุณค่ะ จีจีค่ะ เราให้ใครดี เราให้เซราฟีน เมื่อกี้ช็อตเซราฟีน อยากให้ทุกคนเลย ทุกคนเล่นดีมาก S ลบป้า โอ้ทำไมล่ะ อุ้ย damage ฉันน้อยกว่าคาทัสหรอ ไม่เป็นไร แต่ได้ S ลบ มันจึ้งอยู่ละตายแค่2ไง ปกติตายเยอะกว่านี้ดอก เดี๋ยวไปดู damage จริงๆเลยอะก็แบกทีมได้ build นี้นะคะสำหรับเรานะเล่นได้ทุกคนเลยนะ build นี้ค่อนข้างที่จะเล่นง่าย เคลียร์ creep ไวไป gank ง่าย คือเวลาเล่นเลนกลางอะค่ะใครสาอย่าจมเลน ถ้าจมเลนอะมันจะยิ่งทำให้แบบทีมอื่นเขาไป gank ได้อย่างอาคาริเป็นฉันเล่นอาคาริฉันไป gank เวอร์แต่ฉันเล่นไม่เป็นนะอาคาริฉันพูดไปงั้นแหละเนี่ยคือแบบเล่นออกของแบบเนี้ยมันทำให้ได้3 stack แบบวิวัฒนาการของชีอะแล้วชีก็ทำให้แรงมากจริงๆพอยิ่งเราเวลสูงนะคะของเรา full แล้วเราสามารถเปลี่ยนรองเท้าเนี้ยเป็นรองเท้าเจาะเกราะเวทได้เลยเพราะว่ายังไง skill E ก็ยังวิวัฒนาการอยู่เพราะว่าเราเวลเยอะโจมตีเร็วเราก็จะยิ่งเยอะเราไม่จำเป็นต้องใช้รองเท้าตีเร็วก็ได้นะคะเป็นเจาะเวทแทนแล้วแต่นะคะว่าใครจะเล่นแบบไหนเราเล่นประมาณนี้เนาะยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Warkyrie ด้วยนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายบายอีดอก